สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะมาดูซิว่านะครับลัคนาราศีไหนนะครับที่ต้องระวังคำพูดนะครับเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือระวังเรื่องการใช้เงินนะครับคำตอบนั้นก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะครับ เพราะอะไรนะครับผมเพราะเราจะเห็นนะครับผมดาวพฤหัสนะครับมาอยู่ในเรือนกดุมภะนะครับ แม้ว่าตำแหน่งนี้ในทางโหราศาสตร์เรียกว่ามหาอุดก็จริง แต่การที่ดาวพฤหัสขยับมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถือว่าเป็นการโคจรแบบวิปริตนะครับและดาวพฤหัสนั้นนะครับโคจรมาจากนะครับผมดาวเจ้าเรือนของเขาอยู่ในตำแหน่งภพกัมมะนะครับดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของหัวหน้า เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมื่อเขามาอยู่ในเรือนกดุมภะนะครับซึ่งมีดาวจันทร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่นะครับดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนั่นก็หมายถึงว่านะครับช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยใจกับที่ผู้หลักผู้ใหญ่มาชอบสอนคุณนะครับมาชอบจำจี้จำชัยนะครับผมคุณก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญนะครับก็เป็นไปได้นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักเราจะเห็นดาวนะครับผมพฤหัสนะครับผมก็เป็นดาวเจ้าเรือนของภพคู่ครองนะครับเขามาอยู่ในเรือนกดุมภะนะครับผมเช่นกันนะครับผลที่มันก็เกิดขึ้นก็คือ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายนะครับที่แฟนคุณอาจจะชอบเบื่อชอบสอนเหมือนหัวหน้าคุณเลย ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คนนะครับลัคนาราศีมิถุนต้องจ้องเจอสภาพกับหัวหน้าก็ชอบบ่นชอบสอนบางทีแฟนก็จำชี้จำชัยดังนั้นนอกจากเรื่องหัวหน้าแล้วก็เรื่องแฟนนะครับต้องประคับอารมณ์ประคองอารมณ์ให้ดีนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับผมและใครอยากจะดูว่าผมจะพยากรณ์อะไรคนลัคนาราศีอะไรต่อไป ช่วยกดติดตามไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ